วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ในชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการรัตนบุรี โดยใช้พื้นที่และอาคารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 ได้ย้ายการจัดการเรียนการสอน มาใช้พื้นที่บริเวณป่าหินล้ม ตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ 15 ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ บนพื้นที่ 100 ไร่ โดยได้รับจัดสรรงบประมาณด้านที่ดินและสิ่งก่อสร้าง เพิ่มขึ้นจำนวน 5 รายการดังนี้ 1. อาคารปฏิบัติการ 4 ชั้น 2. อาคารอำนวยการ 3. อาคารอเนกประสงค์ 4. อาคารปฏิบัติการอุตสาหกรรม 5. อาคารวิทยาบริการและห้องสมุด จนกระทั่งวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เปลี่ยนชื่อสถานศึกษาเป็นวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ในปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ 2 ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จำนวน 3 ประเภทวิชา 7 สาขาวิชา คือ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประกอบด้วย 4 สาขาวิชา คือ สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับ ปวส สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวส สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประกอบด้วย 2 สาขาวิชาคือ สาขาวิชาการบัญชี ระดับ ปวช สาขาวิชาการบัญชี ระดับปวส สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จำนวน 1 สาขาวิชาคือ สาขาวิชาการโรงแรม ระดับปวช สาขาวิชาการโรงแรม ระดับปวส สาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี จัดการศึกษาด้านวิชาชีพ ภายใต้นโยบายและวิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาคือ เป็นองค์กรผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประเทศตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ และวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีคือ มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนสู่โลกอาชีพ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา สร้างเสริมเอกลักษณ์ของวิทยาลัยให้เกิดแก่นักเรียนนักศึกษาคือ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ใช้เทคโนโลยีในวิถีชีวิต ปลูกฝังอัตลักษณ์ของวิทยาลัยให้ยึดแน่นในตัวตนของนักเรียนนักศึกษาคือ ทักษะดี มีคุณธรรม นำวิชาชีพสู่ชุมชน วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี มีการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะคุณภาพผู้เรียน เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน จนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนองค์กรต่างๆ ทั้งในส่วนภาครัฐและเอกชน เป็นผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาเอสโซ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ การประกวดสเต็มศึกษา และการแข่งขันกีฬาอาชีวะเกม สืบเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เราจะพัฒนายกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการอาชีวศึกษา ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาอาชีวศึกษา และพันธกิจการจัดการอาชีวศึกษา เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาอาชีวศึกษา